ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับนะ กับอู Chao Service นาทวีนะครับนะ วันนี้ก็มี อีซูวีครอสนะครับนะคันนี้ อาการของมันที่ผมมาท้ายที่จานเบรก ครับนะก็คือเวลาตอนที่เราพาไปขับนะครับนะ เวลาเหยียบเบรกกันครับมันจะมีอาการทีบตีนครับ หรือว่าที่เป็นเบรกครับมันจะเต้นตึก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 นะครับนะเวลาเราแตะ เหมือนอย่างว่าเราแตะเบรกเบาๆนะครับนะมันจะสั่นนั่น สั่นที่เป็นเบรกนะครับนะ คันนี้ก็อาการนี้ก็เกิดจาก ตัวจานเบรกนะครับนะคือตัวจานเบรกตัวนี้ครับนะคือมันไม่เรียบ ครับ แต่ว่าข้องของมันเมื่อกี้นะก็คือนามันก็เรียบดีครับแต่ว่าแล้วตอนนี้ผมพาไปที่โรงกลึงครับทางโรงกลึงก็ว่าทำโรงกลึงว่า ร้านเจียจานนะครับนะเขาบอกว่านาคือพอขึ้นเทแล้วมันมีอาการแกว่งนะครับนะแกว่งนิดๆหน่อยๆพอนั้นนะครับนะ ครับ ก็คืออาการของ เบรกนะครับนะเบรกที่ว่าเนี่ยมันจับหน้าไม่ค่อยเรียบนะครับนะพวกนี้ มันจะมีปัญหาประเด็นครับนะแต่ได้ดีถ้าเราเจียจานแล้วเราเปลี่ยนผ้าเบรกกันนะครับนะคือมันจะได้จบทีเดียวเลยคือควบคุมมันเลยนะครับนะ ที่พบมาก็ส่วนมากจะเป็นรีโวครับรีโวคันนาจานเบรกอย่างเรียบดีนะครับ นาเนี่ยครับนาจานนี่จะเรียบดีแต่อะไรมันจะเกิดปัญหา พอป้าไปขึ้นแทนกึ่งครับนาจะไม่เรียบ ก็ นี่นะครับนะ ก็ คงจะไม่มีอะไรนะครับนะคลิปนี้ก็แค่แชร์ประสบการณ์ กับ เรื่องของระบบเบรกสั้นนะครับนะ เวลาเราแตะเบรก ครับโอเค